丁舞蹈团队哈上台为我们这个表演啊，将来的哈，来那个阿玲姐姐啊，来你带队，音乐。哦，另外我先公布一下，เจ็ดกอไก่พอพื้นสามสองศูนย์หกอ่า那个รถช่วยย้ายให้หน่อยนะคะอ่าห้าขอไข่กอไก่หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดอ่าแล้วก็ช่วยย้ายรถให้ด้วยนะคะข้างหน้านำหน้าด้วยด้วยห้านะคะห้าขอไข่กอไก่หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดนะคะพร้อมหรือยังโอเคดนตรีค่ะชาชาชา
ฮัลโหลยังมีอีกคันนึงนะคะนอหนูงองูแปดหนึ่งหกหนึ่งรบกวนย้ายรถให้หน่อยขอบคุณค่ะ
เรารอ รอนานแล้วใจแน่แน่วดำดื่มเขาลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยหนอ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อเฝ้าคอยงอด้วยใจเหงา คอยรอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่ายหลงรอ คนใจร้ายนอนร้องไห้ค่ำเช้า ลืมคำสัญญาสาวนาคนเศร้าเฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างเดียว เห็นใบไม้แห้งหล่นลาแล้งอยู่กราวเกลียวฟ้าไร้ดาวฉันหนาวใจเปล่าเปลี่ยว ลอมฟืนลอมฟางซีดเสียว ซึมเศร้าเหมือนเราแท้เทียว รอรักใจเดียวเดียวดาย เรารอ รอนานนักเกินจะหักใจห่าง เขาลืม ลืมลาร้างเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ เรารอ รอนานนักเกินจะหักใจห่าง เขาลืม ลืมลาร้างเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ หลอกให้หลง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ Thank you thank you อย่าอย่าเพิ่งก่อนนะคะ อย่าเพิ่งก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะคะ